นะคะกับทางด้านพี่เอกธนรัตน์จากบลบัวหลวง สวัสดีพี่เอกค่ะ
สวัสดีน้องวิพิธีกรนะครับแล้วก็สวัสดีแฟนรายการวิเศษไลฟ์ทุกท่านครับ
ค่ะ เอาละค่ะมาเลยพี่เอกเปิดกราฟรอแล้วตอนนี้
ได้เลยฮะอ่ะ
มัน ดูดีไหมดูดีไหมกราฟวันนี้หรือมีประเด็นอะไรมาฝากนักลงทุนบ้าง
ได้ได้เลยครับถ้าบอกว่าดูดีไหมเนี่ยดูดีมากๆ
<laughs>
ครับแล้วก็นะครับผ่านมาก็คือเราผ่านมาเดือนกว่าๆแล้วนะครับแล้วก็ใกล้ถึงวันตรุษจีนแล้วนะครับทิ้งไว้หน่อยนะตรุษจีนมีอะไรที่จะส่งผลเรื่องการลงทุนเนี่ยนะเดี๋ยวมาคุยเรื่องนี้ด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้คงจะมาขอพูดถึงส่วนตัวภาพตลาดที่กำลังมีการปรับตัวขึ้นมาได้ต่อเนื่องนะครับก็โดยเฉพาะตลาดหุ้นไทยนะถือว่าช่วงตอนต้นปีมานะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
อยากทราบไหมครับว่าเราขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะให้ดูหน่อยหนึ่งนะฮะว่าผมทำเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์นะฮะ
เปอร์เซ็นต์แล้วคะเนี่ย
ตอนนี้ก็ขึ้นมาสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับอ่าใช้เวลาเพียงแค่ประมาณเดือนกว่านะถือว่าสามปีที่ผ่านมาติดลบนะลบลบลบมาตลอดเลยนะฮะแต่ว่าปีนี้ครับนะครับผมคิดว่าอาจจะเป็นปีทองนะของตลาดหุ้นไทยก็ได้นะเป็นนักลงทุนท่านใดที่อาจจะแบบเอ่อเหนื่อยแล้วกันนะลงทุนมานานๆแล้วโอ้โหลงทุนไม่ได้คาดหวังเลยแบบโหขาดทุนมาตลอดผลผลอ่าในพอร์ตขาดทุนตลอดนะครับก็คิดว่าปีเนี้ยนะครับเรามาเรียกว่าสร้างเอ่อพอร์ตกันใหม่นะครับแล้วก็ผมคิดว่ามันมีหลายๆเรื่องนะที่มันจะเป็นสิ่งที่เอื้อต่อการลงทุนในตลาดหุ้นไทยโดยเฉพาะแล้วกันนะครับอ่ะคราวนี้กลับมาที่ประเด็นต่างๆที่ว่าหลายท่านคงจะฟังแต่เช้าแล้วนะคงจะมีการจับประเด็นหลายอย่างนะแต่ว่าผมคิดว่าจะเอาเป็นมุมกว้างแล้วกันเป็นการต่อยอดว่าในการที่ดัชนีมันอยู่ที่ระดับ
โอ้ยเยอะอยู่นะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม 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 ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสอง จุดนะตอนนี้นะครับ
นี่
จะมีโอกาสการไปต่อหรือเปล่า การเมืองคงไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับ ทุกคนทราบไปแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าขอขอขอมองไว้หน่อยว่าสถานการณ์ต่อไปนะครับ การเมืองควรจะเป็นการอะไรฮะก็คือพรรคร่วมรัฐบาลแล้วกันนะครับ ที่มีการจับมือกันเนี่ยนะครับจะเป็นพรรคไหนบ้างน้องนุ้ยพอได้ข่าวไหมครับอ่าต้องถามน้องนุ้ยเลยนะเรื่องการเมือง
ค่ะ อืม โอ้โห
ได้ข่าวครับว่า
มีหลายสูตรดีกว่า หลายสูตรมากมายเลยพี่เอก
อ่านั่นนะครับมีหลายสูตรมากมาย
เออว่าใครจะจับกับใคร ใช่
ก็ครับเพียงแต่ว่าตอนนี้
อืม
คิดว่าตลาดกำลังสะท้อนไหมครับว่าการที่พรรครัฐบาลหรือพรรคร่วมจะมาจับมือกันเนี่ยคะแนนเสียง
ค่ะ
อ่าต้องเป็นเท่าไหร่นะถ้าสมมติว่าคะแนนเสียงนะครับแบบลักษณะคือแบบกล้ามากเกินกว่ากึ่งหนึ่งคำว่ากึ่งหนึ่งเนี่ยโอ้ต้องบอกว่ามันก็ต้องบอกตัวเลขก็เยอะนะเอาว่าคิดว่าถ้าเกินสามร้อยอัพขึ้นไปแล้วกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นคะแนนเสียงที่ค่อนข้างมีเสถียรภาพครับรัฐบาลสามารถจะมีการผลักดันดำเนินนโยบายอะไรต่างๆครับได้อย่าง
อ๋อ ค่ะ อืม
ได้อย่างเต็มที่นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่ามันสะท้อนไปกับในเรื่องตัวการลงทุนนะครับแล้วก็สะท้อนไปถึงเรื่อง fund flow สะท้อนถึงเรื่องความเชื่อมั่นนะครับและสะท้อนไปถึงในส่วนตัวต่างชาติเองที่เขามีการซื้อที่ต่อเนื่องตลาดบ้านเรานะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าอันเนี้ยเดี๋ยวมาจับตากัน
ค่ะ อืม
นะครับว่าคะแนนเสียงการจับมือกันเนี่ยนะฮะพรรคไหนบ้างนะอันนี้ก็มีหลายสูตรที่น้องบอกไปนะครับแต่คิดว่า
ค่ะ <laughs> ค่ะ
คงจะเป็นผลดีนะต่อการลงทุนแล้วกันนะครับอ่ะคราวนี้โดยรวมนะครับภาพตลาดตอนนี้นะครับเรามาดูชาร์ตกันหน่อยนะว่าจะขึ้นมาขนาดไหน
อืม
นะครับอ่ะขึ้นไปขนาดไหนครับอ่านะครับตอนนี้นะครับเอาดูแบบไม่ต้องแบบดูดูอะไรนะฮะดูยากมากแล้วกันนะครับเคยขึ้นไปตอนนั้นเนี่ยพันห้า
ค่ะ
นะตอน
อืม
ตอนปีสองพันยี่สิบสี่นะครับเคยพีคตรงพันห้านะครับ อ่าเอาเป็นว่ารอบนี้นะครับจะมีโอกาสถึงหรือเปล่านะครับก็มันจะอาจจะมีด่านยิบด่านย่อยนะครับก่อนจะไปถึงพันห้าเนี่ยแต่ก็คิดว่ารอบนี้เอาว่ามองสุดทางเลยแล้วกันนะ best case นะครับก็คือที่พันห้า
ค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้ามองเป็นลักษณะการ
พันห้า
เกิดไม่ใช่ล่ะนะครับตรงไหนบ้างเป็นจุดต้องระวัง นะครับผมคิดว่าตอนนี้ก็คงมองมาสักต่ำกว่าระดับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ จุดแล้วกันตรงที่เปิดแก็บไว้ตรงนี้นะครับถ้าจับพลัดจับหวยการเมืองมันไม่ได้เป็นไปตามสูตรเอ๊ะเราจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้สมมตินะฮะมันมีอะไรเงื่อนไขต่างๆและมีปัจจัยเรื่องเสี่ยงเข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่เป็นปัจจัยเขาเรียกว่าเชิงลบแล้วกันแต่คิดว่าน้ำหนักตรงนี้น้อยแล้วกันนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็น
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ในส่วนตัวภาพรวมของตลาดครับ
ค่ะเอาล่ะเห็นภาพรวมไปแล้วทีนี้ปัจจัยที่จะพาเซ็ตเนี่ยไปที่พันห้าร้อยจุดเนี่ยมันจะต้องไปด้วยหุ้นแบบขับเคลื่อนด้วยหุ้นประเภทไหนกลุ่มไหนคะพี่เอก
ได้ครับวันนี้ก็เลยมีธีมมาฝากท่านผู้ชมนะครับก็เมื่อกี้เกริ่นๆไปนะครับคือเรื่องตรุษจีนในวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นี้นะครับก็แน่นอนครับตรุษจีนนะครับก็ทุกคนก็คงจะบอกเอ๊ะแล้วมันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในตลาดหุ้นเรานะครับแน่นอนครับเวลามีเทศกาลต่างๆนะครับเราคงจะมองในส่วนตัวนะฮะตัวเลขนักท่องเที่ยวจะเป็นยังไงนะครับสมมติว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามายกตัวอย่างเช่นนักท่องเที่ยวจีนนี่แหละนะครับที่มีการเดินทางเนี่ยเขาเรียกว่ามีการเดินทางไปสู่จุดหมายต่างๆในช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ยครับที่ไหนบ้างประเทศไหนบ้างเขาเรียกว่าที่เป็น
อืม ตรุษจีน ค่ะ อืม ค่ะ อืม
destination ในฝันนะครับปีนี้นะของนักท่องเที่ยวจีนนะให้น้องนุ้ยลองทายดูอ่าลองทายดู
ค่ะ อืม
นะครับลองทายดูนะประเทศไหนประเทศไหนครับต้องบอกว่า
โห ประเทศไทยนี่แหละค่ะ
ใช่ครับนะฮะประเทศไทยเนี่ยนะครับอันนี้ก็โผล่มาแล้วประเทศไทยครับ
<laughs>
ที่หนึ่งนะที่หนึ่งของนักท่องเที่ยวจีนนะที่จะเข้ามาตรุษจีนนะครับวันที่
ค่ะ อืม
สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นี้นะครับท่านผู้ชมถ้าท่านใดนะครับอยู่แถวอะไรฮะเยาวราชนะก็ลงส่งไลน์ส่ง
ค่ะ
feedback มาได้ว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยเป็นยังไงบ้างแต่เท่าที่กากดูผมเห็นนักท่องเที่ยวก็เริ่มเห็น
เนาะ ค่ะ เริ่มเริ่มมากันแล้วนะอืม
ใช่ไหมครับเริ่มมากันแล้วเนี่ยนะครับไม่เพียงนักท่องเที่ยวจีนนะครับยังเห็นมีหลายๆชาตินะครับที่เข้ามาเดินทางเข้ามานะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนตัวประเด็นที่ผมคิดว่าเป็นเชิงบวกแล้วกันนะต่อภาพการท่องเที่ยวบ้านเรานะตอนนี้การท่องเที่ยวเราเนี่ยครับเราบอกเป็นเชิงบวกเนี่ยมันจะส่งผลยังไงแล้วมันจะลิงก์ไงกับภาพการลงทุนนะครับก็ลองคิดหน่อยครับว่าสมมติว่าเที่ยวเดินทางมานะครับก็ต้องเลยฮะต้องขึ้นเครื่องบินก่อน
ค่ะ อืม ค่ะ
นะเครื่องบินก็มีนะฮะก็จะมีหุ้นสายการบินนะที่อาจจะลิงก์มาจากนักท่องเที่ยวอ่ะลองคิดตามนะครับก็อย่างเช่นหุ้น
ค่ะ อืม
AAV อันนี้ก็สายการบินแอร์เอเชีย
นี
นะเอาผมจะให้ดูชาร์ตว่าราคาหุ้นตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับราคาหุ้นตอนนี้ก็อยู่ที่ราคา
่ ค่ะ
หนึ่งจุดสองแปด นะครับ
อืม
ค่อยๆฟื้นขึ้นมานะแต่ถ้าดูจากในส่วนของตัวราคาเนี่ยเหมือนจะยังไม่ค่อยจะฟื้นขึ้นมากเท่าไหร่นะครับก็คิดว่า
ค่ะ ค่ะ
คงมองเป็นโอกาสแหละนะครับสำหรับตัวกลุ่มที่เป็นพวกสายการบินนะครับน่าจะ
อืม ค่ะ
ลิงก์ไปกับการท่องเที่ยวนะโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนถ้าเข้ามาในช่วงตรุษจีนนี้นะครับตัวเลข
อืม
เริ่มดีแล้วนะครับอีกตัวนึงครับในส่วนตัว เอ โอ ที นะครับอันนี้ก็แน่นอนครับเข้ามาก็ต้องผ่านแล้ว
เอโอที
เอ โอ ที นะฮะ
ค่ะ
ก็จะเป็นสนามสุวรรณภูมิเนี่ยนะครับคิดว่าในส่วนตัว เอ โอ ที ราคาตอนนี้ขึ้นมาแล้ว หลังจากที่ราคาเนี่ยครับแช่ตรงนี้มานานเนี่ยเรียกว่าสะสมพลังแล้วกันพอสะสมพลังปุ๊บเนี่ยก็มีการเบรกขึ้นมาเลยนะครับปัจจุบันราคาเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ห้าสิบห้าบาทนะครับแต่ถ้ามองจากภาพเนี่ยตอนนี้คำถามเอ๊ะเราจะไปขนาดไหนเนี่ยนะครับราคาตรงนี้เนี่ยขึ้นมาได้ขนาดนี้แล้วเนี่ยแต่ผมคิดว่านะครับถ้าธีมตัวท่องเที่ยวนะครับยังมาต่อเนื่อง
อืม ค่ะ อืม
นะครับและราคาที่มันมีการขึ้นมาเนี่ยนะครับเราอาจจะเป็นลักษณะการคือรอ
ค่ะ
เป็นการพักตัวไหมรอย่อไหมอะไรอย่างเงี้ยครับคิดว่าอันเนี้ยื
อ ม
สามารถจะเป็นการตั้งรับได้สำหรับราคาหุ้นที่มันมีการขึ้นไปแรงๆเพราะฉะนั้น เอ แอล ที รอบนี้ผมขอคิดว่าขอเป็นการตั้งรับแล้วกันแนวรับอยู่สักโซนมาสักห้าสิบห้าลงมาถึงราคาห้าสิบสามบาทตรงแกลบตรงนี้นะครับถ้าลงมาตรงนั้นเนี่ยค่อนข้างใช้ได้สวยทีเดียวนะครับแล้วก็ลุ้นการฟื้นตัวกลับขึ้นใหม่ๆอันนี้พอมาผ่านสายการบินผ่านสุวรรณภูมิแล้วนะครับนักท่องเที่ยวทำอะไรครับ
ตั้งรับ ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ต้องเดินทางนะไปหาที่พักก่อน
หาที่พัก อ่าโรงแรม
ถูกต้อง พักก่อนครับ ต้องอ่าโรงแรมนะครับ
ค่ะ
โรงแรมอะไรบ้างล่ะนะที่ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยคิดแล้วเอ๊ะกลับมาเนี่ยนะครับเมืองไทยเนี่ยต้องพักนะครับสัดส่วนนะครับนักท่องเที่ยวจีนที่เข้ามาบ้านเราเนี่ยนะครับก็จะมีตัวเลขที่โชว์มาในส่วนตัวโรงแรมเช่น
ค่ะ
เอ ดับเบิลยู ซี นะเอราวัณอันนี้ก็จะเป็นสัดส่วนนักท่องเที่ยวจีนที่ส่วนใหญ่เดินทางเข้ามาแล้วก็จะมาพักกันนะครับก็ราคาหุ้นปัจจุบันก็มีการฟื้นตัวขึ้นมาแล้วก็กำลังเริ่มมีการเบรกสองร้อยวันนะครับทั้งตัว
อืม ค่ะ อืม
เอ ดับเบิลยู ซี แล้วก็เอราวัณ เอราวัณ อีกของแรมหนึ่งครับ
ค่ะ
อี อาร์ ดับเบิลยู อาร์ ผมคีย์ผิดแล้วเนี่ยโอเคนะฮะทั้งสองตัวนี้ก็น่าจะได้รับอานิสงส์เหมือนกันนะครับพอมาพักเสร็จครับ เกิดอะไรขึ้นฮะโอ้โหเดินทางมาทั้งวันเลยเหนื่อยนะฮะ
<chuckles>
ต้องไปหาอะไรรับประทาน
นวดเหรอคะ อ๋อหนู <chuckles> นึกว่านวด
หารับประทานก่อน อ๋ออ่านวดนวดด้วย
<laughs>
รับประทานก่อนไหมหรือนวดก่อนน้องอ่า
โอเค <chuckles> อ่ะทานก่อนทานก่อน
นุ้ยบอกว่าเอ้ยเมื่อยเอาเดินทางมานวดก่อนก็ได้อ่านวดก่อนแล้วค่อยไปทานนะอ่านวดก่อนก็จะเป็นหุ้นเลยฮะพวกสปาสปานี่ขึ้นมาดีนะ
เออสปาก็มานะ
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมทะลุขึ้นมาเลยไหมหุ้นที่มันเกี่ยวข้องมันมันเชื่อมโยงมาหมดเลยนะครับพอนวดเสร็จเลยฮะเริ่มแบบเดินทางมาเหนื่อยนวดเสร็จหิวแล้วนะฮะก็ต้องไปละไปรับประทานเนี่ยไปรับประทานตามร้านอาหารต่างๆนะครับร้านอาหารจริงๆมันก็จะมีในส่วนตัวพวกอย่างเช่นอ่าอะไรนะฮะอ่าตัว
อืม ค่ะ อืม หิว อืม ค่ะ
เอ ยู เนี่ยก็อยู่ในกลุ่มที่เป็น
เอยูอ่าเขาก็มาเหมือนกันนะ
ตัวร้านอาหาร อ่าอัมสยูนะครับอ่านะครับขนมหวานนะครับอันนี้ก็ถือว่าก็อยู่ในธีมเหมือนกันนะครับพวกร้านอาหารนะ
อืม ค่ะ
CENTEL อันนี้ก็จะมีร้านอาหารเหมือนกันนะครับที่อยู่ในโรงแรม นะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นในส่วนตัวภาพที่ผมคิดว่ามันจะเป็นการลิงก์นะครับไปกับส่วนของตัวประเด็นเรื่องท่องเที่ยวประเด็นเรื่องช่วงเทศกาลตรุษจีนแล้วเราคาดว่านักท่องเที่ยวจีนนะครับจะเข้ามาเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับในตรุษจีนปีนี้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อ่าโอเคค่ะหมดคำถามเลยเพราะว่าวันนี้ครอบคลุมหมดเลยนะหุ้นตรุษจีนเราไปทีละ step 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 เลยอ่ะก็ตามกันดูได้ขอบคุณพี่เอกด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาเจอกันใหม่ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณด้วยค่ะสำหรับข้อมูลนะคะจากพี่เอกธนรัตน์จากบล.บัวหลวงนั่นเองสามารถติดตามกันได้เลยนะเป็นประจำทุกวันพุธในช่วงปิดตลาดนั่นเองนะคะโดยมุมมองของพี่เอกเนี่ยเขามองว่าเซ็ตเนี่ยมีโอกาสที่จะไปที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อย จุดด้วยนะส่วนแนวรับเนี่ยก็ให้ไว้แบบ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ จุดเลยค่ะแล้วก็หุ้นที่ให้ไว้เนี่ยเป็นธีมตรุษจีนเนาะใกล้เทศกาลแล้วค่ะก็ให้ไปมองหุ้นที่อิงกับพวกเทศกาลตรุษจีนนักท่องเที่ยวจีนที่จะเดินทางเข้ามานั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวของ สายการบินอย่าง AAV นะคะหรือว่า AOT ค่ะแล้วก็กลุ่มโรงแรมเนี่ยก็ หุ้นที่น่าสนใจได้แต่ได้แก่ เอ ดับเบิลยู ซี แล้วก็เอราวัณนั่นเองค่ะส่วนสปาก็น่าสนใจเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็หุ้นอย่าง เอ ยู เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวในธีมก็สามารถที่จะติดตามกันได้นะคะนี่ก็เป็นมุมมองจากทางบล.บัวหลวงที่ได้นำมาฝากกันไว้ในวันนี้นะคะ